สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์กราฟทองคำสัปดาห์หน้ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเรามองกราฟด้วยตาเปล่านะครับ เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าก่อนที่เขาจะทิ้งตัวลงมาแท่งแดงแรงๆเนี่ย เป็นขาขึ้นนะครับ มาตลอดเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราตีเส้นมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่แต่ว่าตอนนี้เขาได้ทำทะลุนะครับ trend line ที่เขาสร้างมาไว้แล้วก็ทะลุโครงสร้างมาด้วยนะครับ โครงสร้างเนี่ยก็คือในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ตรงนี้นะครับเขาเคยเป็นแนวรับมาก่อนนะครับ จากการที่เขาทำตัวขาขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยชนแล้วก็เด้งนะครับ เป็นแนวรับมาตลอดนะครับ จนเขาได้ทะลุโซนนี้ลงมานะครับ ปรับตัวเป็นขาลงนะครับ แต่ถ้าจะเป็นขาลงได้เนี่ย เราตีภาพได้ตามนี้ได้เลยนะครับนี่ลองตีตามผมนะ ลากลงมาจากจุดบนใช่ไหมครับอ่านี่ trend line มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ และถ้าเขาจะเป็นขาลงได้เนี่ย เขาต้องพุ่งขึ้นไปไม่เกินโซนนี้นะครับ เพราะถ้าโซนเนี้ยมันจะกลับเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาจะเป็นขาลงเนี่ย มันจะชนในบริเวณนี้นะครับ แล้วลงต่อตาม trend line ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ชนตรงแนวรับตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลงไปแบบนี้นะครับ แต่มีอีกภาพหนึ่งนะครับที่น่ากังวลนะครับ ก็คือตรงโซนสองร้อยนี้ที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ อ่ากราฟเนี่ยมันเกิดการ reject นะครับ หรือว่าต่อต้านราคาที่จะลงนะครับ รุนแรงเลยเนี่ยลงมาปุ๊บตรงนี้นะครับ เด้งขึ้นไปแล้วก็กลับเป็นขาขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาคาดการณ์ว่าเขาเนี่ยควรจะกลับไปวิ่งในลู่ของเขาไหมลู่ของเขาเนี่ยก็คือเส้นที่เขาทำตัววิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทะลุโซนนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นไปนู่นนะครับอ่าแล้วก็วิ่งต่ออย่างนี้นะครับ ในภาพในภาพรวมใหญ่นะครับ เราก็ลบขาลงไปเลย ภาพนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าเขาทะลุโซนสองร้อยตรงนี้มานะครับ นี่โซนเนี้ยนะครับที่เขา reject ขึ้นมาแรงๆนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ผ่านตรงนี้มันก็จะเป็นขาลงเหมือนเดิมแล้วที่แบบที่เราวางกันไว้อย่างนี้นะครับอืมอ่าอันนี้ในภาพรวมใหญ่ๆนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะหาจุดเข้าเนี่ย ก็ต้องย่อยไปใน time frame เล็กนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยดูที่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเส้น อี เอ็ม เอ นะครับอ่ะ เอ็ม สิบห้า เนี่ย อันนี้เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สามเส้นนะครับ เป็นเส้นค่า เจ็ด สามสิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ อี เอ็ม เอ ของผมเนี่ย มันยังไม่ผ่าน สองร้อย นะครับ แต่ว่าเริ่มตัดมาแล้ว เห็นไหมครับ เส้นเจ็ดกับ สามสิบ เริ่มตัดกันขึ้นแล้ว เราก็ต้องคาดหวังให้มันขึ้นไปนะครับ แต่จุดที่เราเล่นเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ เราจะเล่นจังหวะสองนะครับ จังหวะแรกที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่เล่นนะครับ จุดที่เราจะเล่นเนี่ยคือจุดที่ชัวร์แล้วว่าเขาจะปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คือจังหวะนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็อันนี้คือจังหวะที่เราจะเข้าเล่น ส่วนถ้าเราจะเล่นเข้าเล่นใน time frame เล็กลงไปลงไปยิ่งมากกว่านั้นนะ เราจะเข้าไปที่ เอ็ม สาม นะครับ อ่า มาดูภาพ เอ็ม สาม กัน อ่า เอ็ม สาม เริ่มปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังติดโซนสองร้อยอยู่นะครับ โซนนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือน เอ็ม สิบห้า เลย ถ้าเราไปดู เอ็ม สาม เนี่ย เราก็ต้องรอกราฟยืนก่อนใช่ไหมครับ จังหวะแรกปล่อยไปก่อนนะครับ รอจังหวะสองที่เขามา retest ที่เส้นนะครับ เราเล่นจังหวะสองตรงนี้เหมือนกัน การเล่นก็จะเป็นการเล่นง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาเล่นกับพวก อี เอ็ม เอ นะครับ